สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องของเรา by Veerawan Channel นะคะ วันนี้จะเป็นคลิปสำหรับมือใหม่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการเก็บเชือก เก็บเชือกของตัวตะกร้านะคะ ตัวนี้เราจะเก็บเชือกให้มันสอดติดกับตัวตะขาบด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นที่จะไปดูวิธีทำเนี่ย ยังไงรบกวนกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ช่องของเราให้ด้วยนะคะ by Veerawan Channel จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ อ่า เดี๋ยวตัวนี้เรามาดูวิธีทำกันเลย ตัวนี้เมื่อเราสาน อ่า ถ้าเป็นลายอื่นนะคะ ตัวนี้เราก็จะสาน อ่า จนจะมาถึงตัวขอบ ขอบตะขาบตรงนี้นะคะ ก็คือ อย่าให้ อย่าให้ตัวลายตัวสุดท้ายของมันเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะลงที่ลายมัดปูนะคะ อย่าให้มันติดขอบจนเกินไป ขอบในที่นี้ก็หมายถึงตัวตะขาบตรงนี้นะคะ ตอนนี้ให้เว้นช่อง เว้นช่องไว้นิดนึง หรือประมาณสักห้ามิลนะคะ ประมาณสักห้ามิล เพื่อที่เวลาที่เราจะสอดเนี่ย เราจะต้องดึงนะคะ ดึงตัวเชือกลงมาอีก เพื่อที่จะทำให้ตัวตะกร้าของเราเนี่ยมันตึงขึ้นนะคะ ดังนั้นให้เว้นช่อง อ่า ตัวลายตัวสุดท้ายนะคะ ประมาณสักห้ามิล เพื่อที่เราจะดึงนะคะ เวลาเราสอดแล้วเราจะดึง ดังนั้นเมื่อดึงแล้วตัวตะกร้าจะตึงสวยงามขึ้นนะคะ อ่า ตัวนี้ก็คือทำมาบ้างแล้ว เดี๋ยวตัวนี้จะมาสอดให้ดูนะคะ วิธีสอด ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อเลยนะคะ ตัวนี้ขั้นตอนที่เราจะสอดก็คือให้เราจับเชือกมาแบบนี้นะคะ จากนั้น จับแล้วดึงให้ตึงนิดนึงนะคะ แล้วให้เราสังเกตว่าเชือกแต่ละเส้นมันตรงกับ ตัวตะขาบตรงไหนนะคะ จากนั้นก็ให้เราใช้เข็มจิ้มแล้วสอดเชือกไปเลยนะคะ อ่า อย่างตัวนี้ ตัวนี้ให้เราจะสังเกตจากตัวช่องว่างตรงนี้ด้วยนะคะ ว่ามันห่างระยะห่างของมันเนี่ยเท่ากันไหมด้านบนด้านล่างนะคะ อย่างถ้าแบบนี้อ่าก็ไม่ได้เนาะ ถ้าเป็นแบบนี้ ตรงนี้มันก็จะห่างเกินไป ส่วนด้านบนมันจะแคบ ดังนั้นให้เราจับแล้วดึงลงให้ตรงแบบนี้นะคะ ดึงลงแล้วให้ตรงแบบนี้ จากนั้นเราก็จะเริ่มสอดจากเส้นแรกเลยนะคะ อ่า เราก็จะเจาะตรงนี้ อ่า ใช้เข็มเจาะลงไปนะคะ จากนั้นก็ใช้เชือก สอดทีละเส้น สอดลงไปทีละเส้นนะคะ แล้วเส้นที่เราจะสอดเราจะต้องเรียงนะคะ จะต้องเรียงเส้นของมันด้วย อ่า ตัวนี้ก็จะสอด ลงไปให้ชิดตรงนี้เลย หรือท่านไหนจะสอดรูละสองเส้นก็ได้นะคะ ทำเหมือนกับที่เราอ่าสอดตัวปูตอนขึ้นขึ้นตัวลายนะคะ แล้วตัวนี้จะสอดทีละเส้น สอดแล้วดึงแล้วดึง อ่า โอเคมันตรงแล้วนะคะ ต่อไป เส้นที่สาม เราก็ใช้เข็มจิ้มลงไป ใกล้ๆกับตัวเส้นที่สองเมื่อกี้เลยนะคะ ใช้เข็มจิ้มลงไปจากนั้นก็ขยับนิดนึงเพื่อที่ให้มันเกิดช่องว่างนะคะ เพื่อที่จะได้สอดตัวปลายเชือกของเราเนี่ยได้ง่ายขึ้น ตัวนี้ แนะนำให้ ใช้ไฟแช็กลนตรงปลายเชือกนะคะ มันจะได้ สอดง่ายขึ้นนะคะ ตัวนี้เชือกมันแตก ได้แล้วนะคะ สามเส้นแล้ว ต่อไปช่องใกล้ๆตรงนี้เลย จิ้มลงไปแล้วขยับให้มันเกิดช่องว่าง เส้นที่สี่หายต้องดูดูดีๆนะคะ เพราะว่าปูแต่ละตัวมันจะต้องมีเชือกอยู่สี่เส้นนะ ดูเชือกด้วยนะคะว่ามันครบไหม อ่า ได้ละสี่ตัว ต่อไป จิ้มลงใกล้ๆเลยนะคะ ใกล้ๆกันเลยชิดกันเลย ท่านไหนจะสอดรูละสองเส้นก็ได้ แต่ว่าต้องเว้นระยะด้วยนะคะ เว้นระยะห่างของเขาด้วย แต่ตัวนี้จะสอดทีละเส้น ดังนั้นก็จะสอดไล่กันไปเลย เรียงกันไปเลยนะคะ ตัวนี้สำหรับมือใหม่นะคะที่ ยังไม่รู้วิธีว่าจะต้องเก็บตัวเชือกก้นตะกร้ายังไงนะคะ ตัวนี้ก็สอดเข้าไปแบบนี้เรื่อยๆเลย ท่านไหนที่สนใจอยากจะเรียนออนไลน์นะคะ แอดไลน์เข้ามาคุยรายละเอียดกันได้เลย ไอ ดี ไลน์ ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดสองสี่ นะคะ ยังไงก็แอดเข้ามาคุย เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ขั้นตอนการเรียนก็จะมีทั้งหมด เก้า ขั้นตอน เริ่มตั้งแต่การวัดเชือกพันโครงเลยนะคะ จนกระทั่งขั้นตอนสุดท้ายคือการลงน้ำยานะคะ การลงน้ำยาเคลือบ ท่านไหนที่สนใจก็สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยกันก่อนได้ หรือท่านไหนที่พอจะมีพื้นฐานบ้างแล้ว อยากจะได้เฉพาะตัวอ่าลายของตัวตะกร้าก็ได้นะคะ ตอนนี้เราก็จะมีคลิปแยกให้ ยังไงก็แอดไลน์เข้ามาคุยกันก่อนได้เลย อ่า ตัวนี้ครบแล้วนะคะ ทั้งแปดเส้น ต่อไปตรงนี้จะสังเกตว่ามันจะต้องมีระยะห่างนะคะ มันจะมีระยะห่างตรงนี้ ก็ให้เราจับเชือกที่เราจะสอดตัวต่อไป จับแล้วดึงลงไปนะคะ ดึงลงไปว่ามันไปตรงประมาณไหน อ่า ตรงกับตัวตะขาบตรงไหนนะคะ ตรงนี้ อ่า จากนั้นเราก็จะเริ่มสอดเส้นแรกเลย ตัวนี้ ถ้ามัน ถ้าตัวปู อ่า มันเว้นระยะห่าง เราก็จะต้องเว้นระยะห่างของตัวปูด้วยนะคะ อ่า ต่อไปก็เส้นที่สอง ปูตัวนี้สี่เส้นนะคะ อย่าลืมนะ ถ้าเราสอดให้มันเรียงกัน ไม่ ไม่ข้ามเส้นกัน มันก็จะออกมาสวยนะคะ คลิปนี้ก็สำหรับมือใหม่เนาะ ก็จะทำสลับกันไปนะคะ สำหรับลายยากลายง่าย ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนนะคะอ่า ได้แล้วแบบนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะ น่าจะพอทำได้กันแล้วเนาะ ก็คือตัวนี้เราก็จะสอด สอด อ่า สอดให้ครบเลยนะคะ สอดให้เต็ม สอดทุกเส้นเลยนะคะ ตัวนี้สอดให้เต็มตัวก้นตะกร้า ตัวนี้เมื่อเราสอดแล้วนะคะ อ่า สมมติว่าตัวนี้เราสอดทั้งหมดแล้วนะ มันก็จะออกมาลักษณะนี้นะคะ เนี่ย ก็จะออกมาลักษณะนี้ จากนั้นเราจะมามัดนะคะ มัดตัวตะขอ อ่า ตัวตะขาบตรงตะขาบของมันนะคะ อ่า เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูว่าทำยังไง อ่า เดี๋ยวเริ่มจากฝั่งนี้ละกัน ตรงนี้ ตัวนี้เวลาเราจะเริ่มต้น เราจะเริ่มจากตัวด้านข้างนะคะ อ่า ตัวนี้เราจะเริ่มจากตรงเสาตรงนี้เลย ตัวนี้มี อ่า มีเชือกของเขาอยู่ตรงนี้แล้ว ลองใช้เชือกที่เราสอดลงมาเนี่ย ลองวัดรอบก้นตะกร้าดูนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อ่า ตัวนี้ให้เราลองใช้เชือกตรงนี้นะคะ ลองวัดรอบตัวตะกร้าดูว่ามันได้หนึ่งรอบไหม ถ้ามันได้หนึ่งรอบก็เผื่อไปอีกประมาณสักสิบเซนนะคะ หรือว่าห้าเซนก็ได้ ตัวนี้ก็คือใช้ใช้เชือกของตัวที่เราสอดเก็บนะคะ แต่ถ้ามันไม่ถึงมันสั้นไปนะคะ เราก็ตัดเชือกมาอีกหนึ่งเส้น ใช้วิธีตัดเชือกมาอีกหนึ่งเส้นนะคะ จากนั้นก็วัด ตัวนี้เราวัด วัดให้รอบตัวตะกร้านะคะ ได้หนึ่งรอบ จากนั้นเราก็จะพับครึ่งแบบนี้ หนึ่งรอบแล้วเผื่อไปอีกสักประมาณ ห้าถึงสิบ เซนนะคะ อาจจะเผื่อไปเลยทีเดียว สิบ เซนเลยก็ได้นะคะ มันก็จะได้ง่ายขึ้น เมื่อเราตัดเชือกมาได้แล้วหนึ่งเส้นแบบนี้ แต่ถ้าของใครที่เส้นเชือกตรงนี้มันยาวนะคะ พอที่จะรอบตัวตะกร้าตรงนี้ได้ก็สามารถใช้ตรงนี้ได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องมาตัดเชือกใหม่ อ่า ตัวนี้เราจะตัด ถ้าในเคสที่ได้ตัดเชือกใหม่นะคะ ก็จะให้ทำแบบนี้ ตัวนี้เราจะเริ่มจากตรงเสานะคะ ด้านข้างของเขา ก็สอดเชือกลงไปเลยนะคะ สอดเชือกเส้นที่เราตัดมาเมื่อกี้ สอดลงไปจากนั้นหาจุดกึ่งกลาง สอดแล้วแบ่งครึ่งนะคะ สอดแล้วแบ่งครึ่ง อ่า ได้แบบนี้ จากนั้นเราก็จะ ตัวนี้เป็นเส้นหลักนะคะ เป็นเส้นหลัก ใครจะไปฝั่งซ้ายก่อน หรือใครจะไปฝั่งขวาก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ อ่า ตัวนี้เราจะจับมาฝั่งซ้ายเนาะ จากนั้นเราก็จะดึงเส้น เส้นแรกที่เราสอดเข้าไปเมื่อกี้นะคะ คือเส้นนี้เนาะ ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่า ตัวนี้เส้นหลัก ตัวนี้คือเส้นแรก อ่า สังเกตนะคะ ตรงนี้นะ ดึง จากนั้นก็พันตัวหนอน ตัวนี้จะเป็นตัวหนอนแบบตรงนะคะ เป็นตัวหนอนแบบตรง เส้นแรก อ่า พันตัวหนอนครั้งแรก ให้พันให้แน่นไปเลย ส่วนครั้งที่สอง พันแบบหลวมๆ แบบนี้นะคะ พันแบบหลวมๆ ให้มันเหลือห่วงตรงนี้ไว้ อันนี้คือรอบที่สองนะคะ ต่อไปเอาเส้นที่สองมาเลย เส้นที่สอง ดึง ดึงให้ตึง จากนั้นพันตัวหนอนตัวแรก ตัวหนอนตัวแรกพันให้แน่น ตัวหนอนตัวที่สอง พันให้หลวม ให้มันมีห่วงแบบนี้นะคะ อ่า ห่วงตรงนี้ เส้นที่สาม ดึงให้ตึง ตัวหนอนตัวแรก พันให้แน่นเหมือนเดิม ส่วน ครั้งที่สอง พันให้หลวม ตัวนี้เราจะมีอยู่สามห่วงตรงนี้นะคะ สามห่วงตรงนี้ที่มันหลวม จากนั้นก็ปล่อยไปเลย เส้นที่สี่ดึงลงมาเลย มัดให้แน่นเลยค่ะคราวนี้ ทั้งครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง พันให้แน่นเลย พันต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนมัน ครบทุกเส้น ก็คือตัวนี้ต้องดึงก่อน ดึงให้มันตึงก่อนนะคะ จากนั้นค่อย พันตัวหนอน ตัวนี้จะเป็นตัวหนอนแบบตรงนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวจะบอกนะคะว่าทำไมถึงต้อง ทิ้งห่วงตรงนี้ไว้ ห่วงตรงนี้นะคะ มีสามห่วง ตัวนี้เรามาต่อเลยนะคะ ตัวนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะ ก็จะเหลืออยู่แค่สี่เส้นสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวจะมาสอดให้ดูว่าเราจะต้องจบยังไง ตัวนี้ก็ดึง ดึงแล้วก็มัด พันตัวหนอนเข้าไปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายง่ายๆนะคะสำหรับมือใหม่ อ่า คลิปที่เคยลงไว้ให้เนี่ย อาจจะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีความยาวของคลิปไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็ตัวนี้เดี๋ยว ตัวนี้ทำ ทำให้ดูใหม่เนาะสำหรับมือใหม่นะคะ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นการ เก็บเชือกก้นตะกร้านะคะ แต่ว่าเป็น อ่า ลายตัวหนอนแบบตรงนะคะ จะเป็นลายตัวหนอนแบบตรง อ่า ตอนนี้เมื่อเราพันจนหมดแล้ว พันจนครบแล้ว ตัวนี้ไม่มีเส้นพันแล้วนะ ปลายเชือกที่เป็นเส้นหลักนะคะ ตัวนี้เราจะสอดเข้ากับห่วงที่เราทิ้งไว้ตรงนี้ ตัวนี้เราสอดเข้าไปเลยนะคะ ทั้งสองเส้นเลยนะคะ ที่เป็นเส้นหลักเลย อ่า สอดเข้ามา เมื่อสอดมาแล้ว เราก็จะมาดึงตัวที่ เราทำห่วงไว้นะคะ ตัวนี้ อ่า ตอนนี้ก็ดึงให้แน่นเลยนะคะ ทั้งสองเส้นเลย ก็จะได้แบบนี้ มันก็จะออกมาลักษณะนี้นะคะ ก็คือมันก็จะล็อกเชือกไว้เลย ล็อกตรงปลายเชือกนะคะ อ่า ตัวนี้มันห่างกัน เราก็ดึงขยับมา ขยับมาฝั่งซ้ายหน่อยนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันห่างจากตัว ตัวหนอนตัวแรกของเรานะคะ ถ้าเป็นลายอื่นมันก็จะไม่ห่างกันแบบนี้นะ เพราะว่าตัวนี้มันแบ่งช่องนะคะ มันแบ่งช่องตรงนี้ มันก็เลยทำให้ตัวหนอนตรงนี้มันห่างกัน อ่า ตอนนี้เราก็ใช้วิธีขยับ ขยับตัวหนอนเข้ามาหากันนะคะ ก็ตัวนี้ เมื่อเราพันมาตรงนี้ได้แล้วนะคะ เราก็จะใช้กรรไกรตัดปลาย แล้ว ปลายพวกนี้เหมือนกัน ใช้กรรไกรตัดเลยนะคะ ก็จะเหลืออยู่ประมาณสักสองมิลก็พอ จากนั้นเราก็จะใช้ไฟแช็กลนปลาย แล้วเราก็จะพับเข้าแบบนี้นะคะ ก็คือ การทำ อ่า การเก็บตัวก้นตะกร้านะคะ เป็นตัวหนอนแบบตรง ก็คือตรงนี้ ก็ไม่ยากแล้วแหละ ตัวนี้ที่ยังไม่ตัดนะคะ เพราะว่าจะทำลายอีกนะคะ จะขึ้นลายตัวอื่นอีก แต่ตัวนี้ก็คือลงคลิปให้ดูนะคะ ว่าการเก็บเชือกก้นตะกร้าเนี่ยวิธีง่ายๆนะคะ แบบตัวหนอนแบบตรงเนี่ยเป็นทำแบบไหนนะคะ ก็คือคลิปนี้มันก็จะทำมาแบบนี้เนาะ อ่า เดี๋ยวให้ดู แบบนี้นะคะ นี่ไม่ยากสำหรับลายนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นขั้นพื้นฐานเลยสำหรับลายนี้นะคะ จะเป็นขั้นพื้นฐานเลย สำหรับตัวหนอนแบบตรงการเก็บตัวเชือกก้นตะกร้า อ่า นี่นะคะ ตัวนี้ก็คือแบบเต็มตัวเนาะ ตัวนี้เสร็จแล้ว ก็ยังไงก็ต้องรบกวนขอฝากช่องไว้ด้วยละกันนะคะ by Veerawan Channel นะคะ สำหรับท่านไหนที่สนใจอยากจะเรียนออนไลน์ก็จะให้แอดไลน์เข้ามานะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง สี่ by Veerawan Channel เหมือนกันนะคะ ในช่องของ ไลน์ นะคะ ช่องทางของการติดต่อทาง ไลน์ นะคะ หรือว่าใครจะคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ อยากได้ลายอื่น หรือไม่เข้าใจตรงจุดไหนนะคะ ให้คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลย แต่ท่านที่สนใจจะเรียนก็แอดไลน์เข้ามานะคะ เข้ามาคุยสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้เลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากไว้แค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ